เก่งนะเด็กนี้เล่นดนตรีเก่งนะสวยด้วยนะ เหมือนวาเนสซ่าเม่เลยเด็กนี้ เด็กหรือคนโตก็ไม่รู้นะคนจีนอ่ะพี่น้อง นี่ใครจะให้เงินเขาก็ได้นะ เหมือนกับว่าเขามาทำดนตรีมาเล่นดนตรีก็ ขอเงินอย่างนั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ เจอ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องทั่วโลกอันเป็นที่รักเข้าสู่ช่อง Khawnorkna Netherlands เลยนะคะพี่น้อง Khawnorkna เจอพี่น้องตอนนี้ก็วันเสาร์ตอนบ่ายๆค่ะพี่น้องค่ะวันเสาร์ตอนบ่ายๆแล้วค่ะพี่น้อง Khawnorkna มาชวนพี่น้องไปตลาดนัด กับ Khawnorkna กันกับพี่น้องตอนบ่ายๆ ตลาดนัดคงจะถูกไม่รู้มีอะไรมั่งนะคะเขาขายถูกๆตอนเย็นๆกับพี่น้องแต่ที่แน่ๆ Khawnorkna จะไปซื้อ ปุ๋ยหมักค่ะพี่น้องปุ๋ยหมักมูลสัตว์นะคะพี่น้องค่ะเขามีขายเป็นถุงนะเขาแยกออกมาจากถุงใหญ่ถุงละ1 กิโลหรือถุงละ2 กิโลก็มีค่ะพี่น้องค่ะแต่ที่ถ้าเราไปซื้อที่ร้านดอกไม้นั้นนะคะ มันเป็นถุงหนึ่ง5 กิโลเราก็ใช้ไม่หมดเพราะว่าเราใช้ไม่เยอะค่ะพี่น้องก็เลยต้องไปซื้อตลาดนัด Khawnorkna ขึ้นรถไฟฟ้าไปนี่แหละค่ะพี่น้องไม่ขับรถไปเองหรอกค่ะขึ้นรถไฟฟ้าไป Khawnorkna ค่ะพี่น้องค่ะไปด้วยกันค่ะไปกันค่ะพี่น้องดูดอกไม้นี้สิผึ้งมันมาตอมค่ะ ดูผึ้งสิเยอะแยะเลยพี่น้องมาตอมดอกไม้ แต่บ้านนี่แหละ สวยมากเลยดอกไม้นี้สีขาวค่ะ เนี่ยเห็นไหมทุกต้นกับต้นไม้ทุกต้นมันจะมีดอกนะคะพี่น้อง เนี่ย งามงามค่ะหอมด้วยค่ะพี่น้องแถวบ้านนี่แหละโน่นน่ะบ้าน Khawnorkna เห็นไหมคะ โน่นน่ะที่เป็นตึกอยู่โน่นน่ะ นี่เดินออกมา ไปขึ้นเมโทรกันกับพี่น้องค่ะ ไปขึ้นรถไฟฟ้ากันมาแล้วไปกันค่ะ ถึงตลาดนัดที่บลากแล้วค่ะให้ดูบ้านนี้ คิวเฮาส์ บ้านแปลก ตลาดนัดค่ะเดินไปกับพี่น้องค่ะ คนเยอะอยู่นะ อย่า ตลาดนัดวันเสาร์ คนเยอะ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  เยอะมากเลยค่ะ ตลาดนัดวันเสาร์ค่ะพี่น้องค่ะตลาดนัดวันเสาร์ที่บรากรอตเตอร์ดัมค่ะ มีดนตรีคนเยอะแยะค่ะพี่น้องค่ะอีกฝั่งหนึ่งก็ นี้เลยค่ะตลาดนัดเดินไปดูที่ร้านดอกไม้ค่ะพี่น้องตรงนี้ไม่รู้เขาขายไหมแต่อีกฝั่งหนึ่งเขาขาย ปุ๋ยมูลสัตว์ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยดูคนเยอะตลาดนัดวันนี้โอ้ยมันแน่นไปหมดค่ะพี่น้องเดินไปดูกันค่ะน้ำแข็งซูนก็มาค่ะพี่น้องค่ะหน้าร้อนน้ำแข็งตรูน เหมือนบ้านเราเลยตอนเราเล็กๆเนี่ยมีน้ำแข็งอย่างนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย คนพี่น้องเอ้ยตลาดนัดดูสิเขาขายของขายผลไม้ แต่ Khawnorkna เดินตรงไปที่โน่นก่อนค่ะไปที่เขาขายปุ๋ยมูลสัตว์ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ พวกรองเท้าเขามี ชีสร้านขายชีสเชอรี่มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เราต้องไปเก็บเชอรี่กันแล้วนะ ดูที่นี่มาแล้วลูกโตๆแต่เราไม่ต้องซื้อหรอกเดี๋ยวค่อยไปเก็บกับ Khawnorkna นะคะพี่น้องลูกโตๆที่สวนเลยค่ะ เราค่อยไปเก็บกันนะคะพี่น้องค่ะ บรรยากาศตลาดนัดค่ะพี่น้องค่ะดูคนสิคะ เยอะมากเลยนี่บรรยากาศตลาดนัดอย่างนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละร้านดอกไม้ร้านนี้เลยค่ะพี่น้องขาที่เขาขาย ขายพวกปุ๋ยมูลสัตว์ค่ะเดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นนู่นนู่นนู่นเขาขายอยู่ฝั่งนู้นเลยค่ะ ดอกไม้สวยๆนะคะพี่น้องขาสีขาวสีชมพู เยอะแยะสตรอเบอรี่ดูน่ากินค่ะ สองกล่อง5 ยูโรค่ะ ไปไหนก็เจอแต่เพลง เดินเดินเดินมาจากซื้อปุ๋ยหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วมามุมนี้ก็เจอแต่เพลงอีกกับพี่น้องค่ะก็เลยแวะถ่ายให้พี่น้องดูค่ะ คนนี่โอ้ยเยอะ ดูคนเยอะสิพี่น้องมายืนดูเพลงสด เพลงฟรีๆตลาดนัดแถวนี้เขาขายพวกกระเป๋าค่ะ หมุนให้ดูตลาดนัดกับพี่น้องค่ะ ซื้อ ส้มไปด้วยค่ะพี่น้อง
Ja, nog vier schijfjes. Die zijn het lekkerste op je boterham te slaan.
เสาวรส ก็มีนะ 10 ลูก 3 ยูโร95ค่ะ
4, 5, 5,
อันนี้ส้ม
ja. 4.
ซื้อส้มไปด้วยชอบกินเวลาไปทำงานกับพี่น้องค่ะ
Nee, sorry.
8,95 bij elkaar. Asperge, heb je dat ook al?
เดินมาตรงนี้ก็มาเจอ เพลงอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
Hoe moet dit verder nu ik bij je hoor?
เพลง ทั่วเลย
Kan ik nog lopen langs mijn eigen spoor?
ค่ะตอนนี้เพลงทั่วเลยท
Loop aan de lijn.
ี่รอตเตอร์ดัมที่ปลาที่ตลาดนัด
Ik loop aan de lijn.
ค่ะพี่น้องค่ะ
Kon van tevoren niet bedenken
เพลงทั่วไปหมดเลย
hoe dat gevoel zou zijn.
เดินตรงนี้เจอเพลงอีก คนที่ร้องอ่ะที่ใส่ชุดนั้นอ่ะเป็นผู้ชายนะคะพี่น้องค่ะ ดูสิ คนมานั่ง ดู
Ik woon gewoon in een nieuwbouwstraat. Zo heet je die wel alleen staat.
ตลาดนัด มีทุกมุมเลยเพลง
Of ik zou wedden, ik vond het een gok, jij niet. Je ouders woonden in het volgende blok. Loop aan de lijn.
นี่ค่ะพี่น้องขา Khawnorkna กลับมาจากตลาดแล้วได้แล้วค่ะ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยมูลสัตว์กับพี่น้องขา1 กิโล3 ยูโร 50ค่ะ เอามาไว้ใส่ ผักจะต้องปลูกให้เสร็จก็ยังปลูกไม่เสร็จเลยค่ะพี่น้องขานั่นแหละ Khawnorkna เข้าไปตลาดจากที่พี่น้องเห็นแล้วนั่นแหละถ่ายรูปถ่าย วิดีโอ <laughs> อะไร เพลงอะไรมาให้พี่น้องดูด้วย มีเพลงทุกมุมเลยวันนี้ที่ตลาดนัดกับพี่น้องค่ะนั้น Khawnorkna ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปที่ไปตลาดนัดนะคะยังไง Khawnorkna ก็ฝากช่องของ Khawnorkna Netherlands ด้วยนะคะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ Khawnorkna Netherlands เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณมากๆค่ะพี่น้องขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ